ฟังด่วน อนุวัติต่อสายตรง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน นายสุชาติชมกลิ่น รับเงินเยียวยาประกันสังคม มสามสิบสาม มสามสิบเก้า และ มสี่สิบ รับเงินวันไหน ติดตามฟังได้ในคลิปนี้เลยค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ข่าวใส่ขวด เพื่อรับชมคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ
ครับท่านรัฐมนตรีครับ
เอาว่ามาเลย
โอเคโอ้ขอบคุณท่านมากครับผมรบกวนเวลาท่านท่านน่ารักมากท่านให้เข้าสายตลอดคนดูอยู่ตอนนี้ประมาณสักสามหมื่นคนนะฮะท่าน
ครับผม
อ่าวันนี้ในที่ประชุมครม.ฮะท่านกระทรวงแรงงานเสนอช่วยเหลือเยียวยาของมาตราสามสิบสามคืบหน้าไปถึงไหนแล้วครับ
อ่าเรียน เรียนพี่น้องประชาชนที่รับฟังอยู่นะครับว่า
ครับ
กระทรวงแรงงานเนี่ยเป็นหน่วยสนับสนุนข้อมูล
ครับ
ข้อมูล การเยียวยาว่ามีเท่าไหร่กี่ประเภทมีคนกี่คน แต่คนที่เสนอคือหน่วยงานสภาพัฒน์ในเรื่องของเงินกู้นะครับ
ครับ ครับ
ผมเองต้องแยกประเด็นว่าเป็นสองก้อนก้อนที่หนึ่งคือเงินที่
ครับ
ใช้จ่ายโดยกฎกระทรวงของกระทรวงแรงงาน
ครับ
คือ เงินเยียวยาเหตุสุดวิสัยหยุดงานเหตุสุดวิสัย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนอันนี้เงินของประกันสังคมที่เป็นกฎกระทรวง
อ่ากองทุนประกันสังคมครับ
อันนี้สมมติก่อสร้างเนี่ยต้องปิดแคมป์อย่างเงี้ย
ครับ
เราต้องจ่ายเขาตามคำสั่งสบค
ครับ
สั่งจังหวัด ในส่วนเนี้ยพี่น้องประชาชนก็โหลดแบบเอ่อ คนที่หยุดงานก็โหลดแบบฟอร์มมา กรอกชื่อนามสกุล เบอร์โทรศัพท์แล้วก็เลขที่บัญชี
ครับ
และให้นายจ้างเซ็นรับรองโหลดเข้า e-service
อืม
ข้าราชการประกันสังคมเจ้าที่ก็จะพิจารณาจ่ายโอนเงินเข้ากับ บัญชีลูกจ้างโดยตรง
ครับ
นะฮะ
ครับ
อันนี้จบนะฮะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
ซึ่งสิบจังหวัดเอาพูดถึงสิบจังหวัดก่อน
ครับ
สิบจังหวัดเก้าประเภทธุรกิจมีสองล้านแปดแสนกว่าคน
ครับ
อันนี้เราจ่ายนะฮะ ก้อนที่สองคือรัฐบาลท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เล็งเห็นถึงความจำเป็นที่รายได้ได้แค่ครึ่งหนึ่งรายจ่ายคงที่
ครับ
ก็เลย top up เพิ่มเติมให้คนละ สองพันห้าร้อย
อ่าเป็นเงินเยียวยาจากเงินกู้ครับ
ในส่วนเนี้ย อ่า แต่แต่ผมขออนุญาตย้อนกลับไปนิดหนึ่งของประกันสังคมต้องนายจ้างต้องหยุดจริงนะแล้วเพราะเขาต้องเซ็นรับรองว่าเขาไม่ได้จ่ายถูกไหมฮะ
ครับ
เราถึงจ่ายนะครับแต่ถ้าเขายังจ้างอยู่มีเงินเดือนอยู่เนี่ยมันขัดแย้งกับระบบ e-service มันจ่ายไม่ได้นะอันนี้ต้องพูดก่อนนะครับ
ครับ ครับ
อ่าแต่เรื่องที่สองเนี่ยรัฐบาลสมทบเนี่ย ไม่ได้ดูว่านายจ้างหยุดไม่หยุดแต่จ่ายให้ในเก้าประเภทธุรกิจที่กระทบ
ครับ
นะฮะ นะ เพราะว่าบางทีเนี่ยไม่ได้หยุดแต่ว่าลด โอ ที ลดอะไรต่างว่าเลิกกลับเร็วอะไรเงี้ยถูกไหมฮะ
ครับ
อ่าร้านค้าร้านอาหารบางทีกุ๊กพ่อครัวขายข้าวในวันละพันกล่องขายได้แค่ร้อยกล่องอย่างเงี้ยถูกไหมฮะ
ครับ
อ่า
อันนี้คือผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามที่อยู่ในระบบอยู่แล้ว
ในส่วนนี้ ผู้คนรัฐบาลสามสามในระบบประกันสังคมนะฮะซึ่งรัฐบาลสมทบให้
ครับ
สองพันห้าร้อย
ครับ
ในส่วนนี้แล้วส่วนนายจ้างซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเล็งเห็นถึงว่า ร้านค้าร้านอาหารมีค่าค่าเช่าอาคารพาณิชย์ค่าค่าเช่าร้านในห้าง ค่าเช่าอะไรต่างๆซึ่งมีฟิกคอร์สอยู่
ครับ
แต่รายได้ไม่มีต้องปิดกิจการหรือรายได้ลดลงก็ให้หัวละ สามพัน
ครับ
สูงสุดไม่เกินสองร้อยคนของลูกจ้าง
ครับ
ก็ได้หกแสนสูงสุดนะครับ
ครับ
ในส่วนนี้ก็สุดท้ายก็จะมีเงินก้อนแรกเนี่ยจบไปแล้วประกันสังคมจ่ายตามระบบที่เคยจ่ายกันมาในอดีตนะครับ
ครับ
ระบบที่สองคือเงินกู้รัฐบาล ลูกจ้างมาตราสามสิบสาม ที่ได้ สองพันห้าร้อย ต้องเป็นคนไทยนะครับผมลืมแจ้งเพราะว่า
ครับ
เงินกู้ตรงเนี้ยเป็นเงินกู้ของรัฐบาลไทยถูกไหมครับ
ครับ
อ่าส่วนเงินนายจ้างเนี่ยหัวสามพันไม่ได้ดูว่า มีลูกจ้างเป็นคนไทยหรือคนต่างด้าวแต่ขออยู่ในระบบการคมเพราะว่านายจ้างเนี่ยเขาสมทบมาครึ่งหนึ่งมาทั้งชีวิตเหมือนกัน
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
เราก็ต้องดูแลในสินค้าเขาตรงนี้แต่เป็นเงินรัฐบาลนะ
ครับ
อันนี้ไม่ได้เอาเงินกู้มาใช้ไม่ได้เอาเงินประกันสังคมมาใช้ นะครับในส่วนนี้จะใช้วิธีการลูกจ้างมาตราสามที่ได้สองพันห้าร้อยเนี่ย
ครับ
จะใช้วิธีผูกพร้อมเพย์นะครับบัญชี
ครับ
จะโอนเงินให้ ตามกระทรวงแรงงานเสนอหนังสือไปที่สภาพัฒน์สภาพัฒน์เสนอเข้าคอรมอวันนี้คือตามหนังสือกระทรวงแรงงานคือจะโอนให้วันที่หก
หก
สิงหานี้
หก สิงหามาตรา สามสิบสาม ที่อยู่ในระบบ เก้ากลุ่มประเภทจะได้ก่อน
สองพันห้า สองพันห้านะ
ครับ
ส่วนลูกจ้างนายจ้าง ซึ่งไม่มีบริษัทก็จะพวมพร้อมเพย์เหมือนกันโอนเข้าไปให้
ครับ
แต่ถ้าเป็นรูปบริษัทต้องเอาเลขทะเบียน บัญชีบริษัทนะครับ
ครับ
ให้กับประกันสังคมเขตประกันสังคมจังหวัดโหลดแบบฟอร์มไปก็ได้ประสานกันแล้วกันเพราะว่ามันแค่แสนกว่าคนเองนะนายจ้างตรงนี้นะครับ
ครับ ครับ
เราก็จะโอนไปให้
ครับ
อันนี้จบนะครับส่วนของเงินกู้ของรัฐบาลกับเงินของประกันสังคมมาตราสามสิบสาม
เอ่อ นายจ้าง นายจ้างท่านรัฐมนตรีครับ นายจ้างมาตรา สามสิบสาม นี่ก็โอนให้วันที่หกเหมือนกันถูกไหมฮะ
เหมือนกันครับเป็นเงินกู้นะฮะ
ครับ
ส่วนของเงินกู้
ครับ
หลังจากนี้เราก็จะมาดูในเรื่องของ ห้าพัน บาทของมาตราสามสิบเก้า กับสี่สิบนะครับ
มาตราสามสิบเก้ากับสี่สิบ ครับ
ในส่วนเนี้ยท่านนายกเล็งเห็นถึงอาชีพอิสระหาบเร่แผงลอย มอเตอร์ไซค์จ้างหรือขับรถแท็กซี่หรือจะเป็นเกี่ยว ธุรกิจกลางคืนนักร้องนักดนตรีเด็กเสิร์ฟ
ครับ ครับ
ในส่วนเนี้ยก็ให้โอกาสในการที่สมัครเข้าในมาตรา สี่สิบ เพื่อให้เขาเป็นระบบซะ
ครับ
นะครับแล้วในส่วนของร้านค้าถุงเงินที่ไม่มีลูกจ้างก็ไม่ได้อยู่ในระบบการสังคม
ครับ
ที่ประมาณสี่แสนกว่าล้านก็ต้องเข้ามาอยู่ระบบการสังคมมาตรา สี่สิบ
ครับ
ในส่วนในมาตรา สามเก้าสี่ศูนย์ ที่ได้คนละ ห้าพัน ก็จะผูกพร้อมเพย์จ่ายเหมือนกัน
ครับ
แต่เราจะจ่ายมาตราสามสิบสามวันที่หกก่อนหลังจากนั้นสิ้นเดือนแล้วเราจ่ายวันที่หกเสร็จเราจะทำเรื่องนี้ต่อต่อเป็นล็อกที่สองเป็น
อืม ครับ
เวอร์ชันสองให้
ครับ
นะครับมาตราสามเก้าสี่ศูนย์นะครับ
ทีนี้
ก็
ท่านครับมาตราสามสามเก้าสี่ศูนย์เนี่ยนะฮะ
น่าจะได้ครับ
มีคนสงสัยเยอะครับว่าใช้กรอบหลักเกณฑ์อะไรในการพิจารณาครับ เนื่องจากว่าหลายคนทักท้วงว่าทะเบียนบ้านบัตรประชาชนเขาอยู่ต่างจังหวัดแต่มาทำงานใน สิบสาม จังหวัดที่ได้รับการเยียวยาครับ เอา เอาเกณฑ์อะไรเป็นตัววัดครับ
คือมาตรา สี่สิบ เนี่ย เช่น ทะเบียนบ้านต่างจังหวัดแต่ใบขับขี่สาธารณะระบุกรุงเทพระบุจังหวัดนั้น
ครับ ครับ
หาบเร่แผงลอยมีใบอนุญาตขายของกทมของจังหวัดนั้นๆ
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
ก็มีการรับรองตรงนี้ตรงส่วนเนี้ยผมเรียนตรงๆว่าอันนี้เป็นข้อหารือระหว่างผมกับสภาพัฒน์อยู่เพราะว่าเราทำทีละก้อนก้อนสามสามจบก่อนนะฮะ
ครับ
สามเก้าสี่ศูนย์เนี่ยเราก็ต้องมานั่งตกผลึกเพื่อให้ทางสภาพัฒน์เก็บรวบรวมข้อมูลต่างๆเพื่อนำเสนอขั้นตอนวิธีการเพราะผมเนี่ยเป็นหน่วยงานรวบรวมข้อมูล
ครับ
นะฮะผมไม่ใช่หน่วยงานในการที่ไปกำหนดหลักเกณฑ์นะฮะผมเป็นหน่วยงานที่ทำข้อมูลแต่ผมสามารถพูดให้ได้ในสิ่งที่ผมผมต้องหารือพร้อมเขาไงฮะ
ครับ
ผมก็พูดให้ได้นะแต่จริงผมไม่ใช่หน่วยงานในการเสนอนะฮะ
ครับ
นะฮะอันนี้ต้องเรียนด้วยความเคารพไม่ได้ไม่ได้ออกตัวนะแต่ว่านี่เราเราก็ต้องยอมรับว่าเราก็พูดแทนเพราะเราก็มีส่วนเกี่ยวข้องอะครับ
ครับ
นะครับ
ครับ
อ่า
มิฉะนั้นเนี่ยสามเก้าสี่ศูนย์คือพูดง่ายๆคือสภาพัฒน์เป็นคนฟันธงถูกไหมฮะ
อ่า อ่าถูกต้องมันตรงหลักเกณฑ์นะครับอ่าแต่เราก็จะจ่ายหลังวันที่หกอยู่แล้วแต่ว่าหลังวันที่หกไปแล้วเราก็ต้องมานั่งเข้าคณะกรรมการอนุกรรมการกลั่นกรองที่กระบวนการนะครับคือผู้
ครับ ครับ ครับ
ผมว่าถ้าถ้าจ่ายได้เร็วสุดก็ภายในเดือนนะครับนะฮะในส่วนนี้
ก็คือภายในเดือนสิงหาและไอ้คนที่คนที่รอการตกผลึกนี่จะได้
นะครับ อ่านี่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 ผมต้องพูดพูดให้ทราบเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องพูดว่าผมเดี๋ยวจะบอกผมรับปากว่าภายในเดือนอันนี้ผมพูดว่าคาดการณ์ตาม timing เวลานะฮะ
ครับ ครับ ครับ
นะครับแต่วันที่หกอะผมพูดชัดเจนเพราะผ่านครม.แล้ว
ครับ
นะครับ
ครับ
อ่านะครับ
ครับทีนี้มา
แล้วในส่วนของสามจังหวัดก็จะคล้ายกับสิบจังหวัดนี้แหละครับแต่ว่าสามจังหวัดเนี้ยวันนี้ทางสภาพัฒน์เสนอเยียวยาเพิ่มเติมไปแต่เป็นการรับหลักการว่าจ่ายเท่ากับสิบจังหวัดนี้
ครับ อืม ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องทำเรื่องเข้าสู่อนุกรรมกรองภายในอาทิตย์นี้แล้วก็เข้าสู่ครม.อังคารหน้า
ครับ ครับ
เพื่ออนุมัติจ่ายเหมือนกันก็จะทำให้จ่ายผมว่าจ่ายวันที่หกไม่ทันในชุดนี้นะอาจจะต้องจ่ายอีกอาทิตย์หนึ่งนะครับ
อืม อ๋อ นั่นหมายความว่ามาตราสามสาม สิบจังหวัด
ที่
จ่ายวันที่หกก่อน
สิบจังหวัดนั้นวันที่หก อ่า
ส่วนอีกสามจังหวัดก็ว่ากันอีกทีหนึ่งถูกไหมฮะ
อาจอาจจะอาทิตย์หนึ่งอาจจะขยับอาทิตย์หนึ่งเพราะว่าอย่าลืมว่าผมมีช่องว่างระหว่างที่พออนุมัติเสร็จปุ๊บเนี่ยสภาพัฒน์ต้องทำเรื่องไปกรมบัญชีกลาง
ครับ
นะครับกรมบัญชีกลางก็ต้องมีการประชุมหารือโอนเงินเข้าประกันสังคมประกันสังคมก็ต้อง
อืม
มานั่งดูตัวเลขแล้วก็จ่ายเข้าไปถูกไหมครับ
ครับ
อ่าอันนี้ต้องยอมรับต้องต้องต้องเห็นใจข้าราชการเพราะว่าข้าราชการกระทรวงแรงงานหรือประกันสังคมเนี่ยไม่ได้มีอัตรารองรับในส่วนที่ที่จะมาทำเรื่องบังเอิญสถานการณ์เป็นอย่างนี้ฮะมันก็ต้องช่วยกันนะฮะ
อ๋อ ครับ
ข้าราชการทุกคนก็ไม่มีวันหยุดเหมือนกันก็ทำกันหามรุ่งหามค่ำเหมือนกันทุกวันนี้ก็พยายามจะทำให้เร็วสุดเพื่อแข่งกับเวลา
ครับ ครับ
นะ
ท่านครับทีนี้ท
แล้วอีก ครับ
ทีนี้มีมีคนสอบถามครับ
ว่าต่อฮะ
เขาบอกอย่างนี้ฮะ บอกว่าจะเปิดโอกาสให้เขาได้ร้องเรียนไหม เพราะบางทีเขาบอกเขาน่าจะได้ แต่ทำไมเขาไม่ได้อะไรเงี้ย มันจะมีช่องทางไหนไหมฮะ
เดี๋ยว สภาพัฒน์ก็น่าจะตอนนี้เรากำลังให้ข้อมูลสภาพัฒน์อยู่เราก็บอกว่าน่าจะมีการอุทธรณ์อันนี้นี่ในความเห็นของกระทรวงแรงงานที่ทำเรื่องเสนอขอไปนะ
ครับ อืม เสนอไปครับ
อ่าเพราะว่าผมเองบอกตรงๆว่าการใช้เงินกู้มันไม่ใช่หน่วยงานของผมอ่ะ
ครับ
ผมผมเป็นหน่วยงานสนับสนุนข้อมูลนะ
ครับ
เอ่อผมไม่หน่วยงานจ่ายเจ็ดสิบจ่ายห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะผมจ่ายอันนี้ผมพิจารณาได้เองตัดสินใจได้เองเลย
ครับ
แต่ในส่วนที่ผมมาพูดแทนทั้งหมดเนี่ยเพราะผมเองเนี่ยก็เป็นหน่วยงานที่สนับสนุนข้อมูลแล้วรู้ว่าว่าเดินไปอย่างไรทำอย่างไรอันไหนที่จบตกผลึกแล้วอย่างจ่ายที่หกได้ผมก็พูดได้ถูกไหมฮะ
ครับ
อ่านะนี่ต้องก็ต้องเห็นใจผมแต่ว่า คือผมก็ไม่ได้ว่าว่าไม่เรียกร้องความเห็นใจแต่ว่าผมจะพูดว่าขอให้เข้าใจผมดีกว่าใช้คำว่าเข้าใจนะฮะ
<laughs> เข้าใจอยู่ครับ เข้าใจครับ เออ ท่าน ท่านมีอะไรอยากจะบอกมาตรา สามสิบเก้า กับมาตรา สี่สิบ ที่กำลังรออยู่ตอนนี้ไหมฮะท่านครับ
คือผมเรียนอย่างนี้นะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอดีตเลยแล้วไม่เคยแล้วไม่เคยจ่ายมาตราสามเก้าสี่ศูนย์
ครับ
นะฮะเขาจ่ายแต่สามสามถูกไหมฮะและอดีตเลยไม่เคยมีรัฐบาลใดที่จ่ายทบช่วยทั้งนายจ้างลูกจ้างในมาตราสามสามแบบนี้
ถูกครับ ครับ
นะฮะแล้วก็ไม่มีรัฐบาลใดไม่เหมือนรัฐบาลไม่มีรัฐบาลใดที่เคยช่วยมาตราสามสาม สี่พันบวกอีกสองพันก็ไม่เคยอีกถูกไหมฮะ
ครับ ครับ
ในวันนี้กระทรวงแรงงานเนี่ยก็พยายามคิด option ที่เราไปขอรัฐบาลขอเงินกู้รัฐบาลมาช่วยในส่วนของพี่น้องผู้ใช้แรงงาน
ครับ
ส่วนสามเก้าสี่ศูนย์เนี่ยเราไม่เคยจ่ายนะเพราะว่าเรายอมรับว่ามาตราสามเก้าเนี่ยเขาเอาสมมติมาตราสามเก้าสี่ศูนย์เนี่ยผมยกเว้นวันเนี้ยผมเสนอให้สภาพัฒน์เสนอเข้าไปคือ ยกเว้นข้าราชการบำนาญนะครับ
อืม
ไม่จ่าย
ครับ
นะครับนะเพราะบางทีมีข้าราชการบำนาญจ่ายเพราะเขาได้มีเงินบำนาญอยู่ในส่วนนี้นะครับ
ครับ
ผมก็เรียนมาตราสามเก้าสี่ศูนย์ว่าขอความเอ่อเห็นใจนิดหนึ่งว่าข้าราชการทุกคนทำงานด้วยเต็มที่แล้วก็ข้าราชการทุกคนเนี่ยเขาก็ต้องมีความรอบคอบในการจ่ายคือถ้าจ่ายผิดจ่ายถูกเนี่ยในการที่จะโดนสตงหรือหน่วยงานปปชตรวจสอบเนี่ยเขาก็มีความสุ่มเสี่ยงของเขา
ใช่ครับ
ก็ให้เวลาเขานิดนึงนะฮะตรงส่วนนี้นะครับแต่เราเองอ่ะไม่ได้ปฏิเสธภาระเอ่อไม่ได้ปฏิเสธความรับผิดชอบของเราซึ่งจริงๆแล้วเราต้องเรียนว่าจริงๆแล้วเราเรามาหยิบเรื่องนี้มาทำเนี่ยเพราะเราเห็นใจพี่น้องผู้ใช้แรงงาน
ครับ ครับ
และพี่น้องอยู่ระบบการสังคมเราให้ใช้ความใช้คำว่าเรามีความรับผิดชอบกับด้วยร่วมกันดีกว่าเหมือนคนในครอบครัวเดียวกันดีกว่าแต่ถามว่าภาระหน้าที่ไหมจริงๆแล้วภาระหน้าที่ในการที่เราประจ่ายเงินเยียวยาเนี่ยเราก็ไม่เคยทำนะฮะในกระทรวงแรงงานมาเนี่ยในส่วนนี้นะเราก็หยิบมาทำเพราะถ้าเราไม่ทำเราก็กลัวจะช้าไงฮะ
ครับ <chuckles> ครับ
อย่างเช่นเราเราฉีดวัคซีนเราตรวจโควิดรักษาโควิดเนี่ยจริงๆแล้วในกระทรวงแรงงานเลยตรงๆว่าการที่คนป่วยโควิดเนี่ยเราก็ให้โรงพยาบาลรักษาเราก็จ่ายเงินตามตามหลักประกัน
ครับ
ประกันสังคมถูกไหมฮะ
ครับ
แต่ครั้งนี้เราต้องลงมาทำเองทั้งหมดเนี่ยเพราะเราเป็นห่วงไงเรากลัวไงฮะเรากลัวว่าพี่น้องของเราเนี่ยจะช้าเข้าโรงพยาบาลช้าหรือไม่มีใครตรวจหรือไม่มีใครฉีดวัคซีน
อืม ครับ
เราจึงขออนุญาตท่านนายกท่านนายกก็เล็งเห็นว่ากระทรวงแรงงาน เสนอตัวที่จะทำตรงนี้ก็ดีในการบูรณาการร่วมกันระหว่างกระทรวงแรงงานกระทรวงมหาดไทยกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ครับ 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 เป็น เป็น เป็นกำลังใจให้ท่านรัฐมนตรีกับทุกๆคนที่ทำงานนะฮะ เจ้าหน้าที่ประกันสังคมกับเจ้าหน้าที่กระทรวงแรงงานด้วยนะครับ
ครับผมขอบคุณครับคุณธวัฒน์ครับนะ
ขอบพระคุณท่านมาก ท่านน่ารักมากนะฮะเข้าสายทุกครั้งเลยฮะ
ครับครับผมครับผมสวัสดีครับครับครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณท่านมากครับ
ครับครับ
ท่านสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับ อ่ะ ชัดเจนนะ ท่านรัฐมนตรีมาตอบเองนะครับ ประเด็นแรกนะครับ ประเด็นแรกก็คือว่าคนที่รอ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ของเงินจากกองทุนประกันสังคมที่โรงงานถูกสั่งปิด หลายคนได้ไปแล้วครับ บริษัทหลายบริษัทได้ไปแล้ว หลายคนถามว่าทำไมฉันไม่ได้ เพราะ เพราะผู้ประกอบการยังไม่ได้ยื่นนะครับ มิฉะนั้นท่านเป็นแรงงานท่านไปบอกผู้ประกอบการของท่านว่าผู้ประกอบการของท่านต้องไปยื่นเรื่องที่ประกันสังคมนะครับ ไม่ต้องเดินทางไปที่ประกันสังคมนะฮะ ผมคิดว่าผู้ประกอบการหลายท่านเนี่ยฝ่ายบุคคลเนี่ยน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ ว่าจะต้องส่งเรื่องไปทางยังไงอะไรยังไงบ้างนะครับ อันนี้คือมาตรา อันนี้คือการเยียวยามาตรา สามสิบสาม ที่ถูกสั่งปิดแล้วบอกว่าจะได้ครึ่งหนึ่งของเงินเดือนคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทยอยจ่ายไปแล้วนะครับ ประเด็นที่สอง มาตรา สามสิบสามมาตรา สามสิบสาม สิบ จังหวัดก่อนนะ สิบ จังหวัดก็คือกรุงเทพมหานคร ปทุมธานี นนทบุรี สมุทรปราการ สมุทรสาคร นครปฐม ยะลา ปัตตานี นราธิวาส สงขลา สิบ จังหวัดที่เข้าครม.ไปก่อนหน้านี้ ท่านจะได้รับเงินเยียวยา สองพันห้าร้อย บาท ในวันที่ หก สิงหาคมเป็นต้นไป ส่วนอีก สาม จังหวัดที่เพิ่งประกาศไปก็คือฉะเชิงเทรา ชลบุรี พระนครศรีอยุธยา คาดว่าจะเป็นอีกสัปดาห์หนึ่ง อันนี้คือในส่วนของมาตรา สามสิบสามโอเคไหม โอเคไหม อ่ะ มาตรา สามสิบเก้า กับมาตรา สี่สิบ ตอนนี้กระทรวงแรงงานกำลังหารือกับทางสภาพัฒน์ เพราะเป็นเจ้าของเงินกู้ที่เอาเงินมาให้ท่านคนละ ห้าพัน ห้าพัน เนี่ย ว่ากรอบเนี่ยเป็นยังไง ซึ่งคนที่จะฟันธงกรอบคือสภาพัฒน์เป็นคนฟันธง มิฉะนั้นแล้ว ขอไป มิฉะนั้นแล้วนะครับ ขอให้ทุกท่าน พ่อค้าแม่ พ่อค้าแม่ค้าหาบเร่แผงลอยวินจักรยานยนต์เตรียมหลักฐานของท่านไว้ แล้วเดี๋ยวสภาพัฒน์ขออะไรจะยื่นแบบไหนอะไรยังไงต้องไปฟังที่สภาพัฒน์กันอีกครั้งหนึ่งโอเคไหม อีกสามจังหวัดที่บอกว่าจะเยียวยาต่อไปก็รอก่อนนะ มันจะเป็นทีละ step step นะฮะ เงินทีละก้อนทีละก้อนทีละก้อน โอเค ชัดเจนนะครับ เฮ้อ <laughs> พยายามจะตอบให้นะ พยายามจะหาคำถามให้ก็เห็นใจทุกคนแหละครับ ว่าอ่ะก็ควรจะเยียวยาทุกคน อันเนี้ยบางคนไปเช็คแล้วไม่ได้ บางคนได้ ท่านรัฐมนตรีบอกแล้วว่ากระทรวงแรงงานเสนอไปยังสภาพัฒน์ว่าควรจะมีการให้ประชาชนเนี่ยได้ยื่นอุทธรณ์ รอเรื่องของการอุทธรณ์ต่อไปนะครับ ทีละ step ทีละ step ผมก็พยายามจะตามให้ทีละ step ก็เกรงใจเจ้าหน้าที่แต่เจ้าหน้าที่ทุกคนก็น่ารักนะให้ให้ข้อมูลนะฮะ อะไรที่ยังไม่มั่นใจคือได้แหล่งข่าวก็ได้เหมือนกันแหละ แต่ผมก็ยังไม่กล้าลงเพราะว่าเดี๋ยวคนเอาไปแชร์กันเยอะแล้วข้อมูลมันเปลี่ยน ทุกคนก็แชร์แต่ของเก่าของใหม่ก็ไม่แชร์ ผมก็ ลำบากใจเหมือนกันเพราะก่อนหน้านี้เคยมีปัญหาว่ากระทรวงนั้นคุยกับกระทรวงนี้ข้อมูลไม่ตรงตะไม่ไม่ตรงกันแล้วก็ไม่เหมือนไม่ไลน์ไม่ไม่ไลน์ไม่ไม่คุยกันในกลุ่มคนนี้บอกอย่างคนนั้นบอกอย่างประชาชนเกิดความสับสนผมเอาแน่ๆผมเอาชัวร์ๆแล้วก็มาบอกให้โอเควันนี้ฝากแชร์ทุกคนด้วยนะครับฝากแชร์ทุกคนด้วยฝากให้ทุกคนได้ฟังด้วยเป็นแบบนี้นะโอเค ขอไปกินข้าวก่อนอ๋อเห็นตู้เสื้อผ้าข้างหลังขออภัย โอเคนะฮะขอบคุณทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับและขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ อ๋อลืมบอกไปฮะส่วนเงินส่วนเงินบางส่วนที่ได้รับจาก โฆษณาหลายโฆษณาที่มาลงในเพจผมนะครับโรงพยาบาลแรกนะครับผมร่วมกับครอบครัวผมญาติพี่น้องผมนะครับ เอ่อเราจะซื้อชุด พี พี อี กับหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า ไปบริจาคให้กับโรงพยาบาลแรกคือบ้านเกิดของผมเองนะครับโรงพยาบาลลำลูกกานะครับแล้วหน่วยงานอื่นๆก็ว่ากันอีกทีนะครับตอนนี้หลายคนรอกล่องปันสุขของผมใช่ไหมรอแป๊บนึงนะผมอยู่ในระหว่างการกักตัวไปไหนมาไหนไม่ได้ก็จะใกล้แล้วอีก สองสาม วันนี้ก็จะครบกำหนดที่จะต้องออกไปได้แล้วนะครับเดี๋ยวกล่องปันสุขเอ่อก็จะเริ่มต่อนะครับเอ่อแคมเพิร์สคุณพ่อคุณแม่ได้แล้วเนาะขอบคุณมากนะครับทุกคนครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีครับ